เริ่มละเริ่มหวั่นนิดๆละเริ่มหวั่นนิดๆละ กลิ่นมันแปลกๆ เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแตน บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code นักลาดจัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวนักลาดรายนี้ครับผมในวันนี้คุณอยู่เกม Summoner War Chronicles นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็น raid ตู้ด้วงน้ำนะครับหลายๆคนไม่ค่อยใช้แต่สำหรับออเบียแล้วเนี่ยใช้ได้เลยแหละครับสำหรับตัวนี้ได้เรื่องการเจาะเกราะมาน้องๆไพเรตเองขอบอกนะโอเคคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีมาทั้งหมด 1,000 ใบครับผม งานทำไมมันตึงเนี่ยเดี๋ยวนี้เติมแบบตึงๆเลยอ่ะก็พวกเราไลค์พวกเราแชร์พวกเราชอบคลิปเราก็ต้องเอาเงินที่เขาสนับสนุนมาลงกับคอนเทนต์ของเราครับหวังว่าผู้คนจะมีความสุขและสนุกในการรับชมนะครับรู้ไหมเวลาผมดองแสงมืดไว้ 50-60 ใบใจผมแบบเมื่อไหร่กูจะได้เปิดของก็อยู่ในคลังกูแท้ๆคือทรมานอ่ะแต่ก็คือเราต้องอดใจไว้ให้มันเยอะๆแล้วเปิดทีเดียวคนจะได้แบบโอเคดูแบบเต็มอิ่มไงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าชื่นชอบเนี่ยครับอยากให้มีแบบนี้เยอะๆก็อย่าลืมไลค์ให้กับเราด้วยขอสัก 1,000 ไลค์นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้วงน้ำกันนะครับผมจัดไปเลย600ใบครับไปโลแรกมาดูกันว่า600ใบจะได้กี่ตัว โอเคอินเฟอร์โนน้ำแล้วถ้ามันหลุด rate เป็นแสงมืด มาแล้วหนึ่ง ขอลุ้นหน่อยละกัน การหลุดเฮ้ยไม่ใช่ละ จินไฟ หลุดเลทมาได้ยังไงไปต่อครับมันจริงๆเห็นไหมหลังจากพวกเราแบบสนับสนุนไลค์แชร์เยอะๆเป็นไงครับคอนเทนต์แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ต้องภาวนาให้ลูกค้าเข้าด้วยนะ Summoner War Chronicles นะครับผมแชร์ไปให้ถึงสปอนเซอร์เลยนะจะได้แบบอยู่กันไปนานๆนะรักมากไปต่อนะครับมาดาวน์โหลดกันเยอะๆยังไม่ผ่ากิฟฟอน ต่อไปครับ600ใบแบบ non-stop ดูกันแบบตาฉีกตาแฉะ แมว หมัดแมวเหมียวลม ใครยังไม่ได้รีก็อย่าลืมรีนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มปั้นแวมปั้นอะไรกันแล้วนะครับหมัดแมวลมก็ไม่ค่อยได้ใช้กันละ เฮ้ยท้องฟ้ามันสดใสแปลกๆว่ะ กลิ่นมันแปลกๆ และโอเคตัวหนึ่งก็ถือว่าได้ลุ้น มันคือ นี่แหละ ด้วงน้ำนี่มาแล้วหนึ่งตัวจดสกอร์ไว้เลยโอ้แล้วหนึ่งตัว ผมชอบเปิดตู้ rate นะตู้ rate แม่งคุ้มสุดแล้วใครที่แบบเพิ่งเล่น Summoner War ใหม่ๆนะครับแนะนำให้ตู้ rate แล้วก็ใครที่อยากจะได้คำแนะนำอะไรนะมาดู stream สดผมได้เลยนะครับ description ข้างล่างเลยนะตอนนี้ก็ไต่ top arena อยู่นะครับปั้นทีมกาลากอสเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่คอนเทนต์ arena สนุกมาก โอเคจะครบ200ใบแล้วนะผ่า2ครั้ง140ใบครับ ไปต่อ คลาวเกิลอินโฟโนไฟ อินุกานิ อินเฟนิ และก็ยังไม่มา170ใบครับไหลยาวๆเดินทางกันมาแบบรัวๆ190ใบอเมซอน ยังไม่ผ่าอเมซอนกับพีท200ใบเรียบร้อยครับ210แมมมอสใครเคยเอาแมมมอสไปใช้งานบ้างวันนี้ เริ่มละเริ่มหวั่นนิดๆละเริ่มหวั่นนิดๆละน้องหายไปนานน้องไม่ผ่าเป็นร้อยครั้งใจพี่ก็หวั่นหวั่น อาปู้ครับผม พลาดขั้นสูง ก็ยังไม่มาโดนไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย260เพิ่งผ่าไปแค่2ครั้ง260เฮ้ย ไอ้หนุ่ม รู้สึกแปลกๆนะรู้สึกแปลกๆนะไอ้หนุ่ม เอ้ยสหาย ไม่เอานะ วันคืนที่เนิ่นนานจะมีเราสองคน หนึ่งตัว เฮ้ย โอ้โหสีซะแบบคุณนึกว่าแบบ มาเป็นแบบแสงไงนกแสงนกลมอันนี้พาตกใจหลายทีแล้วได้แล้วเราต้องย้ายแนวปะสูตรได้แล้วเราต้องย้ายแนวเว้ยมาแนว4คนน้อยๆสูตรได้แล้วย้ายแนว ต่อครับ และ หาปีแสงเฮ้ยดูว่ามันจะเป็นในว่าแสงมืดจะมา เพนกวินครับ ต่อไป350เลยครึ่งทางมาแล้ว เลยครึ่งทางมาแล้วเพิ่งได้ตัวเดียว โอเค โอเคถูกต้องตามเลท ด้วงครับ ไป โอ้ยสีดาวเยอะ ถ้าชั้นสูงสีดาวมืด ต่อไปครับ และ อุ้ยกดผิด ไปโดนไอ้นี่ครับการันตี และโลที่410ไปเหลือ190 ครั้งครับ เฉียดบร เฮ้ย มาได้ยัง ให้มันเป็นตำนาน เฮ้ย แจ็คโกเลนเทิร์น มาทำไมลูกมาทำไมก่อน มาทำไมก่อน โกเลมแสง ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเอาเป็น skill ก็ได้ครับเราก็ aggro อยู่ช่วงหลังๆ ต่อเนื่องไม่ขาดตอนดูแบบมันๆไปช่องเรา เรียกได้ว่าดูกันแบบเดือดๆ ไป อ๋อมันเกี่ยวกับแนวไหมเนี่ยสรุป เหลือแค่60 ใบเท่านั้น ย้ายแนวหน่อยแล้ววะ แต่แนวนี้ออกบ่อยอยู่นะเอาจริงแนวนี้ออกบ่อยอยู่นะแนว6อะแนว5ไปวันเกิดผมสูตรเดิม นั่นไง ข่าวเกิล โอ้โห สีดาวมาแบบรัวๆเหลือแค่3 ครั้งเท่านั้นนะทุกคน 2 ครั้งเท่านั้น สุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ สรุปว่าได้มากี่ตัวเอ่ยผมว่าน่าจะต้องมาเอาเพิ่มมาแหละถ้าเป็นอย่างนี้8 ตัวเหรอตอนนี้อยู่8 ตัวเหรอผมขอดูซิด้วงน้ำ skill พอหรือเปล่าเรา100 เศษ100 เศษเดี๋ยวลองอีโวดูซิ พึ่งด้วงแสงเราปั้นเสร็จแล้วยังวะอย่าบอกนะว่าด้วงแสงกูยังปั้นไม่เสร็จโอ้ด้วงแสงยังปั้นไม่เสร็จเลยขาดอีก5 skill ชิบหายและต้องปั้นด้วงแสงก่อนนะดิก่อนจะลงด้วงน้ำได้อะแย่ละแย่ละเรา ยังไงดีด้วงน้ำต้องใช้กี่อันเอ่ยขอนับแป๊บ3 4 4 4 4 4 8 13 12 12 13 14 15 15 16ใช้16 เศษยังไม่รวมกล้ามมันอีกนะโอ้โหไม่พออ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันไม่พอแน่เลยนะครับคลิปหน้าต้องมาจัดต่อคงอีก2การันตีแหละคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีกี่ใบเอ่ย368คงอีก2การันตีนะครับในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ Summoner War ฝากด้วยนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ